กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พบกับแม่ดวงกินแซ่บอีกแล้วเด้อค่ะมื้อนี้แม่ดวงกินแซ่บพามากิน ขนมจีน น้ำยาแกงเขียวหวานบ่ผิดบ่ผิดพี่น้องไอ้แกงเขียวหวานตีนไก่ใส่เลือดไก่นอกอ่ะเป็นขนมจีนเอาง่ายๆกินขนมจีนตีนไก่ละไปพี่น้อง พันเสื้อขึ้นก่อนเดี๋ยวแขนเสื้อมันยาว มันสิไปอันนี้เนาะเอาจังไดก็แล้วแต่ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่ดวงกินแซ่บแน่เด้อค่ะในคลิปนี้ อันพามากินพาพี่พาน้องกินคือเก่าบ่มีผักหยังหลายมีผักแค่นี้เท่าที่หาได้เนาะพี่น้องเนาะ มาแซ่บๆนำกันเด้อค่ะมามามา เฮ็ดเองค่ะแกงเขียวหวานแกงเอง แซ่บๆนำกันเด้อค่ะมื้อนี้พามากินเปลี่ยนบรรยากาศคู่มื้อก็กินแต่ในห้อง มื้อนี้ อัน สามีเพิ่นมา บ่ได้เฮ็ดงานมื้อนี้ เพิ่นหยุดเพิ่นเบิ่งลูกให้เนาะ นั่งข้างนอกยุงหลายหลาย นั่งข้างนอกยุงบินพึ่งๆอยู่พี่น้องเห็นบ่ มันหน้าฝนยุงหลาย แซ่บ แดดมันส่องเนาะ มันคือสิบ่เห็นสีสันข้าวปุ้นปานใด แดดมันส่องพี่น้อง หามุมบ่ทันได้เทื่อ จังหวะดีๆก่อน หามุมเนาะ ต้องเห็นสีสันอาหาร ข้อยลืมแนม ข้อยหูอัน หน้ามืดตามัวหิวแฮง <coughs> ลืมเบิ่งกล้อง ก็ก้มกินอย่างเดียว เขามาก้มเบิ่งว่างหัน เห็นมันขาวแขลนอยู่ไหม เบิ่งกันก็บ่บอกกันได้พี่น้องกันได อันเนี้ย ที่ข่อยกินข่อยก็กินหัวนี่แหละพี่น้อง ข่อยก็บ่เอามากินอันบ่บีเบิดเนาะ เอาบีทำเจ้าของกินนะเสียดาย ตีนไก่ มาโชว์พี่น้องซื่อๆกินบ่ลงแล้ว เปื่อยดีๆเด้อพี่น้อง แต่ข่อยกินบ่ลงอ่ะแม่ เปลืองกินบ่ลงเด้อ คือแบบว่า รักษากระเพาะอยู่ช่วงเนี่ย ก็เลยบ่อยากกินแบบแนวย่อยยากปานใดเนาะ แต่ขนมเส้นนี่ก็ผิดอยู่เด้พี่น้องแต่มันอดบ่ได้พี่น้องจ๋า เอ้ยมากินเนาะ เบาๆลงเนาะ แซ่บ ฝีมือเจ้าของจ้ะแกงเอง แกงเขียวหวาน ยิ้ม มันเบิดแล้ว โอ้ยตบท้ายผักจักหน่อยจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ ผักกรอบๆ แซ่บ โอ้ยอิ่มครับขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย น่าเกลียดแฮง <laughs> โอ้ย กินน้ำก่อน มื้อนี้พามาเปลี่ยนบรรยากาศ กินข้างนอก โอ้ย โอ้ ขอโทษนะพี่น้องเด้อ อิ่ม อิ่มคักมื้อนี้ โอ้ย จะเป็นแกงแซ่บคัก ยายดวงแกง แกงเอง แกงเองแซ่บเองพี่น้อง เอาละจ้า มื้อนี้ กินบ่สุภาพจังใด กินบ่สุภาพ กินบ่เป็นตาซัง ก็ขอโทษขออภัยไว้หลายๆเด้อจ้าเด้อ ไว้พบพ้อกันใหม่ในโอกาสหน้า อยากให้กินหยังในคลิปต่อไป คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่ดวงกินแซ่บนำแหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องน้อยๆของแม่ดวงเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ